มีฮอตเมปิ้งป้าพี่น้องมาใกล้ๆเนี่ย แต่ว่าอยากมีโตดำนะจ๊ะมีฮอตเมปิ้งโอ้ยโอ้ย อืออืออือโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ มาพอกันนะจ๊ะกับช่องกุ้งพากินเวียนบ้านนะจ๊ะพี่น้องเมื่อคืนนี้นะจ๊ะลมพายุมานะจ๊ะนี่ ต้นมะกล้วยนะจ๊ะกล้วยตานีที่เอาไว้ตำนะจ๊ะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว <laughs> สมัยยังน้อยว่าแบบนี้นะจ๊ะเพิ่นล่มกุ้งก็เลยสิเอามาตำนะจ๊ะมีน้ำแซ่บเลยนะจ๊ะหมักพริกเขา นี่ ใส่ลงไปเลย เอาซ้ำนี่นะจ๊ะที่ห้อนท้อง อืม บรรยากาศมื้อนี้นะ ฝนฝนบ่ตกนะจ๊ะตกแต่ตอนเช้านี่ แต่ว่ามันครึ้มนะจ๊ะครึ้มเบิดมือเลยมื้อนี้ แต่ก็เอา โอ้พี่น้องมึง หมักพริก แซ่บบ่แซ่บแซ่บส่วงเป็นส่วงเนาะจ๊ะ นี่ มะกล้วยเฮาจ้ะไปล้างเรียบร้อย อืม ใส่จังซี่เอ้าคือแก่แท้ แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ทีเด็ดเฮาอยู่จ้ะตำมะกล้วยให้แซ่บนี่ สูตรนี่แซ่บแฮงเนาะจ้ะโอ้ยเกือบมันกินมือเจ้าของ ตำจ้ะวันนี้พี่น้อง โอ้ยเบิ่งหมักพริกแห้งซ้ำๆกันกับหมักกล้วย พี่ลึก เอาแบบแหลกๆจะน้อยจ้ะตำมะกล้วยนี่ มะกล้วยที่อุ้งตำมะกล้วยตานีเนาะพี่น้องกล้วยตานี ตำแซ่บ ที่เด็ดของเรามื้อนี้ก็คือ ปูดองกับ อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะมดแดง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเอานะจ๊ะพี่น้อง ใส่มดแดงนี่คือเด็ดแห้งนะจ๊ะ บ่ได้กินโดนเติบได้จ้ะตำมะกล้วยนี่ คิดอยากอยู่ พอดีพอดีว่าลมพายุมา บัดนี้กะ ใส่มะขามเปียกด้วยจ้ะพี่น้องบ่ต้องใส่หลายเพราะว่ากุ้งที่ใส่สมมดแดง แล้วก็ น้ำตาล เอา บ่ใส่หลายจ้ะน้ำตาลตัดเผ็ด นี่ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าต่อนของเรา ที่เด็ด น้ำปลาแดกใส่ก่อน โอ้ยปลาแดกหน่อย มะเขือคืนเนาะจ้ะกุ้งเกือบลืม ต้องใส่ด้วยจ้ะตำมะกล้วยเนี่ยมะเขือคืนนี่ นี่ เขากับมีดกับเขาครับ บ่ใส่บ่ได้มะเขือคืน แนวเพิ่น ป๊าดพี่น้อง เบิ่งปลาแดกตอน หอมตีดังแฮงมีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้งซื้อมา โอ้ยของชอบของชอบ ปลาแดกตอนใส่ลงไป เฮ้ย แค่แค่กินปลาแดกกันน้ำลายแตกแล้วจ้ะ นี่ ลวกจักหน่อย ใส่ปูนาดองเข้าไปด้วยเด้อจ้ะ ตามจริงก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะถ้าบ่มีก็บ่บ่ใส่ก็ได้นัวคือกัน กุ้งก็บ่เคยใส่คือกันดิ ปกติใส่แต่ตำบักโต้งเนาะจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องวันนี้ไปเอาทีเด็ดของเฮา อุ้ยมาจ้ะพี่น้องนี่แหละทีเด็ดของเฮา ไปหักมาสดๆเลยจ้ะอู้ นี่ ต้องใส่ด้วยจ้ะแม่มดแดงนี่แซ่บ อู้มีฮอตแม่เป้งป้าพี่น้องมาใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าอยากมีโตดำนะจ๊ะมีฮอตแม่เป้งอู้ นี่ โอ้ยกลับมาจ้ะพี่น้องบ่ บ่ได้เนี่ยแซ่บลงไปแล้ว ลึกใส่จังซี่เลย อู้ยแม่มดแดง กัดข่อย อืมขลุ่นขลุ่นโอ้โอ้โอ้ อืม ป๊าดนี่ละจ้ะเนี่ยแซ่บ ใส่แม่มดแดงสมมดแดงแซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อืมโอ้โอ้ กัดกัด อืม โอ้ย นี่ละจ้ะสุดยอดเลย เนี่ยแซ่บเลย ใส่ร้ายกว่านี้แห้งดีเนาะจ้ะพี่น้อง กุ้งหาได้ซ้ำนี่ไหม อืมซิมซิมซิมเหมือน อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ย แดงกัดปาก อืม อืมสุดยอด แซ่บเลย